ไปไป
โอ้มินน้อยไปดูคนไข้
นี่นะคะแวะเยี่ยมคนไข้ก่อนไปโรงเรียนไปจับหน้าผาก
โอ้ เขาการันตีว่าหายแล้ว
ไปกันค่ะนู่นนู่นเดินไปทางนู้นลูกมา คนหายยัง
ใช่ค่ะร้านน้ำแข็งใสถ้าโรงเรียนได้บ้านไม่ต้องเอาไปขายหรอก
โอเคเดี๋ยวไปใส่ให้ไปใส่ให้ ไป มาค่ะโอเค
โอ้ไม่ได้ขายค่ะไม่ได้ขายค่ะไม่ได้ขายอะไรสักอย่าง ไม่ขายค่ะ เราหามากว่าจะนี้ได้นะคะ เอฟ ซี เออเราก็เก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกให้หลานไปนะคะจะไปขายเฮ็ดหยังพี่น้อง
ไปค่ะเดี๋ยวใส่กระเป๋าให้นะลูก ฮะ
<laughs> ต่อให้ถูกเป็นล้านก็ไม่ขายหรอก <laughs>
เออเดี๋ยวไปใส่ให้ ไปกันค่ะ เย้
อ้าววันนี้ป้าไปส่ง
อืม ลุงเสือไม่อยู่แล้ววันนี้
อืม
ลุงเสือกลับบ้านแล้วป้าไปส่ง
เอออ่ะ ส่งหลานส่งหลาน
ก็กลับบ้านกับลุงเสือไงลูก กับสุรินทร์ค่ะ กับกับลุงเสือกับกับลุงเสือ เสือกับกับไทเกอร์
โอ้ เอฟ ซีมาส่งมินน้อยตั้งเยอะเลยนะลูกนะเนี่ย
อืมไปลูกไป ค่ะ
โอ้ มาส่งมินนะ
อารมณ์ดีเดินโอ้โหพี่พิว
อืม อืม
อืม เมื่อวานไปรับที่โรงเรียนดีใจมาก
ไม่งอแงแล้ว
เนี่ยแล้วเขาเริ่มชินแล้ว
ตื่นเช้ามาอืม
เริ่มรู้แล้วอ๋อไปโรงเรียนเนี่ย
ใช่
อืม
เดี๋ยววันไหนเสาร์อาทิตย์ค่อย
ป้าปูยังไปโรงเรียนกับป้าปูยัง
เอ้าเอ้
อ่าหวัดดีป้าปุ๊เอ้ยแยกหมาด้วยหมากำลัง <laughs> เออ
ย กัดกันมันหมาเลย
กันกันมันหมาเลย บอกป้าปุ๊ยังหนูไปโรงเรียนแล้วบอกป้าปุ๊ยัง บอกป้าปุ๊ไปส่งไหมป้าปุ๊ อ่าป้าป้าป้าไปส่งหลานไปส่งหลาน
อ่ะไป
หมดรองเท้าจะหมดตรงนั้นน่ะหมด
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไปตรงไปตรงไหนลูก
นี่ตรงนี้ใกล้กว่าป้าอันนั้นมันอ้อมเลย
อ้อมเหรอ
เออนี่ตรงนี้ตรงนี้
ไปทางนี้
ไม่ตรงนั้นมันอ้อมตรงนั้นมันอ้อมเด้ ตรงนี้ใกล้กว่าลูกตรงนี้ใกล้กว่า
เอาไปตามใจเลย
อ้าว
จะเดินทางไหนก็ไปเลย
โรงเรียนอยู่ไกลไหมโรงเรียนเหรอคะอยู่เออบ้านม่วงค่ะบ้านม่วงไม่ไกลค่ะไม่ไกล โรงเรียนเขาสะอาดมากเมื่อวานเนี่ยไปรับโอ้เห็นโรงเรียน น้องมินน้อยนะคะ แบบโอเคเลยค่ะโอเคเลยนะคะ
ไหว้ปู่กันลูกอ่า
โอ
เอ้
้
ยบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาไหว้ปู่ด้วย เอฟ ซี เนี่ยเขาไหว้ตรงจุดตรงนี้ด้วยเขาไปโรงเรียนเขาบายบายด้วยนะ มินน้อยไหว้องค์ปู่ใหญ่ด้วยลูกไหว้องค์ปู่ใหญ่ด้วยโอ้ยบายบาย <laughs> นี่ไหว้องค์พ่อปู่ด้วยปู่มินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ปู่อวยพรให้หลานด้วย ดาดามาส่งหลานแล้ว วันนี้ป้ามาส่งมินน้อยใช่ค่ะ
ทางโน้นนะแล้วเป็นปูนเราลองบรรยากาศดีมากเลย ดอกผักเสี้ยนนี่น่าจะมาหวานอีกนะ
ฮะ ฮะ
หวานตรงนู้นที่เราให้ลุงให้ลุงตีให้แล้วก็หวานตรงนู้นเนาะมันทนดีนะมันอยู่ได้นานนะ
เออ เออ ใช่ใช่
เวลามันขึ้นดอกแล้วมันก็สวย
สวยเนาะหรือหรือเอาปลูกตรงนี้ไหมเนี่ยถางออกแล้วเนี่ย
หืม
เนี่ยด้านหน้าถางออกแล้วป้าไปดูดิ เออ เนี่ย
เขาจะหวานพุ่มใหญ่อย่างนั้นนะ
มันโล่งเลย มันโชว์ด้านหน้าไง
เดี๋ยวดู
เออ อ่ะป้าแตนไปไหน <laughs> ป้าแตนเปิดมาเปิดร้านกาแฟก่อนลูก
เข้าไปทำงานก่อน
ป้ามาเปิดร้านกาแฟ เดี๋ยวเรารอรถก่อน
เดี๋ยวรถจะมาแล้วเรา
เออ เดี๋ยวรอรถก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นกับป้าไหม
โอ้แม่พีมัดผมให้หลานสวยมากเลย
ดอกไม้สวยเปล่าดอกไม้สวยมีเปล่า
ตอนนี้ดูไปยิ้มไปเห็นถึงความรักที่จำปาดงค่ะ
อุ้ย อะไรกิน อะไรกินยอดไม้โอ้ตัวด้วงหรือเปล่า
เออ เออ ป้าคะ เออ พี่อิสระเลี้ยงกาแฟยี่สิบแก้วหนึ่งพันบาทนะคะ
เป็นกาแฟ
จ้าหนึ่งพันบาท
คุณคุณอิสระนะจ๊ะ
นี่อิสระอยู่ในช่องแอนแอนอย่าลืมบอกดาด้าเด้อ
แต่ต้นต้นตรงนี้ใบมันเยอะมากเนาะ
พอดีเพิ่นผ่านผ่านดาด้ามานะ
อืม
จ้าจ้าไม่ลืมค่ะ
ต้นนี้เนี่ยเหมือนมันลำบากมากเลยนะกว่าจะขึ้นได้มันหักไปรอบนึง
เดี๋ยวดาด้ามาส่งมินน้อยเดี๋ยวบอกเด้อพี่อิสระจ้า
พอขึ้นเสร็จปั๊บมันก็โดนกินยอดหมด
อืม
ต้นนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
เอา เปิดประตูแล้วลูกไม่ปิดประตูค่ะ
โอ้นี่ไปเติมแล้วเหรอ
โอ้โห พนักงานเปิด พนักงานเปิดประตูมาคนใหม่ บอกแล้วเนี่ย
ไอ้ต้องใช้ต้องไฟมาจุดมันเนาะตอนนี้น่ะ เดี๋ยวมันแห้งๆก่อน
ค่ะ
มันก็ได้
จุดคำๆยังจุดก็ได้ป่ะ
โอ้ใครช่วยกันรื้อขนาดนี้เนี่
เออ
แล้วก็ชุมคอยอะละ
ยยอด
เอาช่วยกันนั่นแหละ
ฮะ
ก็หลายคนแหละทุกคนแหละ
จ้ะ
โล่ง
เจอ
สวที่นี่
เลย
เจอ เจอทั้งวิ่งกระจายเลยค่ะ
เตนก็มี
แดดก็มี
<laughs> เมื่อวาน เมื่อวานโดนแตนต่อย
โอ้ยงานเข้าแล้วป้า
ดาด้า <laughs> ไปใส่ต้นโมกตรง
งานเข้าแล้วป้า
ดาด้าก็โดนแตนต่อย
เยอะ ฮะ
เอ้า เกิดอะไรขึ้น อยากเข้าห้องน้ำด่วนไป
ไปเข้าน้ำหรือเปล่า
วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเราบอกรถให้เอาไป
เอฟ ซี
ปวดท้อง้
เอาอีกแล ว วิ่งอีกแล้วพี่น้อง
ปวดท้องปวดท้อง
โอ้ย
ตรงนี้ก็ได้นะพูดถึงเนาะ
อืมอืม
ตรงนี้รู้สึกว่า
ก็ย้ายได้ค่ะป้าเพราะว่ามันยกได้มันไม่ได้อะไร
แต่พูดถึงว่า
ค่ะ
ต้องหลายคนยกเดี๋ยวเราจะโตรอหรือไง
ป้าจะมาดูพื้นที่นะคะว่าจะปลูกต้นนี่
ตรงนี้มันโล่งไง
ดาด้าป้าบอกว่าปลูกต้นเสี้ยนฝรั่งมันสวย
เออ
เนี่ยป้าก็เลยให้มาดูเลยให้ป้า
ต้นดอกตูมนี่ใบเยอะมากเลย
ได้เยอะ
ต้นนี้มันจะรีบแหล่รีบแหล่ก็จะก็น่าเดี๋ยวมัน
ไม่ไม่
อืม
อันหนอนกินต้นมันแล้วมันไม่งั้นมันก็โตเท่ากันไอ้
อืม
ก็ใช่อยู่ว่ามันหักไปแล้วรอบนึงแล้วพอเราด้วงกินมันก็กินต้นนั้นกินเหลือเกินอ่ะกินจนยอดไม่ออกแต่ต้นนี้ยอดเต็มเลย
ที่ อันนี้น่ะ ป้ารู้ไหมว่าอะไรกินยอดมัน
อันนี้มันกินไปแล้ว
ฮะ
แมลงแคง
อื
อ้าวเหรอ
ม
เออ
อ่ะต้นต้นนี้แมลงแคง
ไม่แค่ก็กินหรอ
จ้ากินยอด ที่ใบเฮี้ยนใบใบใบ
โอ้เอฟ ซี ดูแมลงแคงมันกินยอดนะ
ค่อยเห็นอยู่
ดู อืม ป้าบอกว่าจะย้ายป้ายมาอยู่จุดตรงนี้นะคะ
ตอนนั้นก็ดอกไม้เก่า
เนี่ยเออ เพราะว่าตรงนั้นน่ะให้ไว้เป็นโชว์ดอกไม้เนาะ
จ้ะ เดี๋ยวเราก็พรวนดินแล้วก็หว่านใหม่
อ่ะนี่ค่ะป้ายองค์ปู่นะคะป้ายองค์ปู่สีขาวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะย้ายเนาะป้าบอกอยากอยากย้ายไปอยู่ตรงนู้น ตรงที่ป้ายืนอยู่ตรงนู้นนะคะ
เสี้ยนฝรั่งมันผสมสีมันก็เลยสีเป็นแบบนั้นนะเป็นเป็นเสี้ยนฝรั่งลายไปเลยละป้า
มันมีหลายลายอยู่มีหลายสีเอาไม่ได้เอามาน่ะมันไม่ได้ผสมสีหรอก เรามามันก็สีนี้
เราเอามาน่ะมันจะมีสีม่วงสีแดงสีอะไรแต่อันนี้
อ๋อ
มี
มันมันผสมกันเลย
อันนี้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ป้าพี่สระบอกว่าอย่าปลูกเยอะนะป้าเดี๋ยวมีต้นคูณมาอีกสิบต้น
อย่าจะไปทำไมเลือกลายเหรอ
โห
หืม
ต้นคูณอีกสิบต้น
ก็ที่อิสระให้ลุงมาไงใช่ไหมหรือว่าคนละอันเหรอคนละอันเดียวกันไหมล่ะ
จ้า เอ่ออันเดียวกันไหมพี่สระต้นคูณอันเดียวกันไหมที่บอกลุงอ่ะ
ที่ให้ลุงมาใช่ไหมที่ลุงไปอันล้อมล้อมมาใช่ไหมใช่หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวรอแกตอบก่อน
ก็อยู่ที่ลุงอ่ะ แต่ต้นคูเราต้องใส่ ใส่ยาวไปทางโน้นดีกว่ามันจะได้เหลืองๆอันเดียวกันใช่ไหม
อ๋ออันเดียวกันค่ะอันเดียวกัน จ้า
เนี่ยมันจะต้องมาลงตรงนี้ ก็บอกว่าลุงลุงสั่งให้เขาล้อมก็ได้ลุงไม่ต้องไปล้อมเองลุงบอกว่าจะให้เขาล้อมแต่ลุงต้องไปดูต้นก่อนลุงบอก
จ้าเออให้ลุงไปดูต้นเราไม่ต้องไปล้อมเนาะโอ้ให้เขาล้อมไป
จะให้เขาล้อมให้
เอาล้อมมาให้
แต่จะไปดูต้นแต่ที่ไหนจะมีต้น จะแยะเหรอต้องดูอีกต้องให้เขาเขาดูให้
อืม
แล้วลุงให้ป้าไปดูให้ป่านนี้ป้าไปแล้วเนี่ย ลุงแยกร่างได้ยังไง
ลุง ลุงลุงไม่ให้ป้าไปดู <laughs> ลุงจะไปดูเอง
ถ้าป้าไปดูป่านนี้มันเรียบร้อยแล้ว
เออ
ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาไฟมาจุดนะป้าดา
ป้าก็อยากไปดูด้วยตัวเองลุงก็อยากไปดูด้วยเอง
จ้า อ่าเดี๋ยวป้าดาจัดการเดี๋ยวป้าดาจัดการ <laughs> พี่สระหัวเราะเลย <laughs> อ่าลุงจะไปดูเองนะลุงแกชอบต้นไม้นะคะแกก็จะดูต้นไม้ดูอะไร หลายๆด้านหลายๆอย่าง ต้นเป็นยังไงต้นอะไรกิ่งเป็นยังไงยอดอะไรเงี้ยแกก็จะดูแกจะเลือก
สวัสดีค่ะหนึ่งท่านนะคะ
เพราะถ้าถ้าเราเอาป้ายออกมาต้นนั้นนี่มันจะขึ้นเลยเนาะ
จ้า
ดอกอะไรนั่งเหลืองเนี่ย
จากที่โล่งๆตอนนี้สวยงามมากใช่ค่ะ
แต่จริงๆก็ตัดได้นะตัดยอดมันอ่ะมันจะได้ต้นไม่สูงต้นทองอุไรเนี่ย
อ๋อลุงบอกว่ารอรอฝนก่อนรอฝนหยุดก่อน
ฮะเอาเราฝนหยุดก่อนนึกว่าเราฝนตกมัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเอา
ความจริงเราก็เออเออตัดตอนนี้แหละเนาะมันจะได้สวยๆเป็นพุ่ม
ตกจนไม่
สวัสดีนะคะทั้งสิบสองท่านนะคะแม่ดา
อ่ะ ค่อยๆปรับปรับปรับพื้นที่ไปค่ะนะคะ
โอ้แม่ดาไม่ได้เปลี่ยนซื้อเลยนะพี่น้อง
ปลูกต้นทองอุไรด้วยต้นไม้มงคลโอ้นี่เต็มเลยค่ะต้นทองอุไรนี่ตรงป้ายหลังป้ายเต็มเลยค่ะ
มันขึ้นต้นเล็กก็มีเยอะนะป้า
อืม อ่ะ
ต้นจานถ้ามาอีกก็คือเรียง
เดี๋ยวนี้พี่เขาเสร็จเร็ว
มีนเป็นอะไร
<laughs>
เขาเป็นคนเสร็จเร็ว มีเบี้ยอีหยัง
อืม ฮะ
ฮะ
ดอกไม้บ่มีหยัง
วิ่งหน้าตังเข้าห้องน้ำนะคะวันนี้
นี่เบี้ยพักเซียนนะนนท์
อืม
เออเ
แต่นี่จะเบี้ยผลึก
เบียมาอันนั้นเหรอมีตู้
ฮะ
เอาใส่นี่ไหมใส่กระเป๋าไหมลูก
ก็อาหารมีตู้อะไร
ใส่กระเป๋าไหมคะ
ค่ะมาส่งร้านมาส่งร้านขึ้นรถค่ะมาส่งร้านขึ้นรถ
ใส่ไหมหรือว่าใส่ตะกร้ารถให้เบลไปเก็บให้ไหม
เบียร์
ค่ะ
หรือยังไง โอเคไป
ป้าหายเครียดแล้วป้าเจี๊ยบนะคุณเหลี่ยมสวัสดีคุณสาคร
เอ๊ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยวันนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ทำผมสวยเลยเนาะ
เออ
ทำผมสวยเลยวันนี้
ไปดูที่รถมายังคะ
พอพอตอนเย็นมาเลิกครูก็ทำผมสวยให้อีก
มายังคะ
อืม
เขาก็เลยเคยชินกับการทำผมไง
มายังคะ
อืม
อย่าไปใกล้มองเห็นเปล่า
คุณน่ะท่ามองโอ้ยเล็ง
จ้า คุณโลตัส
เออ
ใส่เล็งขวาอยู่
จ้า
ขวา
ก็สร้างบ้านอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ยังไม่มา โอเค โอเค
คุณใส่ใจสวัสดี
ทำไม
ยังไม่
ค่ะ
วันนี้รถถึงมาช้าจังเลยวันเนี้ย
มา
ทำไมรถมาช้าจังเลยวันนี้
นี่ค่ะ สวก็น่ารักนะคะ มาส่งวันนี้ป้าก็มาส่งหลานด้วย
อะไร มินน้อยมารอตั้งนานแล้วรถก็ช้าช้านะมินเนาะ
นะคะนี่ อืม
มินน้อยมารอแต่เช้าทุกวันเลยนะเนี่ย
<chuckles>
ใช
รถติดช้ามากเลย
สวัส่ดีค่ะ ยังไม่ได้สวัสดี เอฟ ซี เลยนะส
<chuckles>
คนเขาก็อยากไปโรงเรียนรถก็ไม่มารับสักที
วัสดีค่ะ เอฟ ซีทุกท่านนะคะอีกรอบนะคะ คุณอิงออนนะคะ คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
ปวดท้องเหรอคะ
คุณ
คุณจำปีนะคะ
ยังปวดท้องอีกเหรอ
ส่งแอดมิน
ปวดยังไง
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
มินน้อยก่อนนะคะ
มุมนี้สวยเห็นปู่ชัดเจน
โอ้ย
เพราะว่าเราอยู่โรงแรมเดี๋ยวรถก็มาแล้วนะคะ
อ๋อ ป้าสมรนะคะ จ้าจ้า
เดี๋ยวส่งมินน้อยก่อนนะคะ
กินปิโป้เยอะนะกินแค่อันเดียวก็พอ
น่ารักน่ารักให้ความอบอุ่น โอ้ย
อืม
ดูหน้าดูหน้า
เอ้า ทำไมหน้าอย่างนั้นล่ะลูก <chuckles>
พอรถพอรถจะมามันเริ่มอ้อนไง
ดูหน้าแล้วดูหน้าแล้ว
รถจะมามันเริ่มเออ
เฮ้ย หน้าเปลี่ยนสีเลย
ไม่ไม่ไม่คือเขากลัวอะไร
น่ะนะมันอมยิ้มอยู่เห็นไหม
เขากลัวเบ๊ะไม่รอ
เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะ
เบกก็รอตรงนี้ยังไง
เน็ตพี่หมุนเพิ่งจะหายน้องแอน
ไปไหน
เบ๊ะจะมารอตรงนี้นะลูกนะ
น้องแอดมินน่ารักจังเลยหน้าเปลี่ยนไปแล้วค่ะเอฟซี
เบกก็มารอรับหนูตรงนี้ เมื่อวานเราไปรับที่ไหนนะ
หน้าเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้
เมื่อวานเราไปรับที่ไหนนะ
ทำงานนะคะ
ที่โรงเรียนใช่ไหม
เอามาไปรับเองเลย
โบ
แล้วพอดีแอน
ป้าก็ป่วย
สีชมพู
เสือก็เราไปซื้อเจ็ด
อยู่อ๋อ
ก็เลย
ก็เลย
ป้าเจี๊ยบ
รับไปรับ
ที่แบบ
อืมเราก็บอกว่าแม่ไปรับเขา
หายไวๆนะคะ
บัวสีชมพูเลยทีเดียวนะคะ
ทำนู่นทำนี่ยังเตรียมไม่เสร็จก็เลย
เขาเชเว่นเลยเมื่อวาน
คอยดูนะถ้ารถมานี่น่าจะเปลี่ยนไปเยอะ
ไม่เป็นไรเบ๊ก็มารออยู่นี่เหมือนเดิม
เมน เมนตอนเย็นใครกินไอติม
ไม่เพราะทำไมเขาถึง
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณดีแท็กนะคะ
ทำไมเขาถึงนี้เพราะว่าเขากลัวว่าเบ๊จะไม่อยู่
เดี๋ยวมาหาปะปูนะปะปูซื้อมาให้แล้ว
คณิตนะ
กลัวกลับมาแล้ว
โอ้ปะปูซื้อมา
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ไม่ไม่เจอ
แล้วโอเค
ค่ะคุณลำไยนะคะ
เบ๊ไง นี่คือความรู้สึกของเขา
เมื่อวานนี้กินอะไรนะสมูทตี
อืม วันนี้เบ๊อาจจะมา
้
ตี้
ส่งปุ๊บนะคะตอนเย็นปุ๊บเบ๊อาจจะกลับกกอกอะไรประมาณเนี้ย
สมูทตี้อร่อยเลยใช่ไหมเมื่อวานนี้อุ้ ย
จะไม่เจอเบ๊
กลับมาแล้วเปลี่ยนชุดแล้วก็มาหา
อืม
ใช่
อ่า
ยังไม่มาลูกยังไม่มา
รู้ไหมขนาดเมื่อคืนน่ะ นอนดูหนัง นอนไปนอนมามันเบ๊ปาก
ฮะ
นอนเล่นอยู่ที่บ้านน่ะ
เบ้
เราก็กลัวหลานหลานโดนยุงกัดตรงนี้ก็เลยพาไปที่นู่น พาไปดูหนังกิงของ ดูไปดูมามันทำเบ๊ะปาก
เออเมื่อวานเนี่ยสงสัยไม่ได้นอนกลางวันหรือเปล่างงแง
จะไปหาเบ๊ะ เอาแล้ว
ค่ะ
ดูขยิ้มดูยิ้ม
ส่งน้องนะคะ
ใครเบ๊ะ
มา
เบ๊ะเหมือนเหมือนเหมือนอะไรเหมือนลูกลูกควายเหรอลูกควายน้อยเปล่า
ไม่ ไม่
บางปูนะ
เดี๋ยวไหนโทรศัพท์
อ่า
โทรศัพท์เขานอนอยู่งี้ โทรศัพท์งี้สักพักหนึ่ง ปั๊บดูไปดูมาปุ๊บ
มาติดต่อมาถามหา ได้เลยค่ะมา
ไปหาเบ๊ะ
ป้าแอนเหรอนะโอ้โหป้าแอนน่ะร้องหาใครเนี่ย
อ่าน
อืม
พอเขาคิด
โตแล้วยังร้องหาเบ๊ะอยู่นะป้าแอนเนี่ย
ก็เลยบอกปางไปส่งหลานเลย ไปเร็ว
ตอนที่ไปเล่นกับแม่ดาไปเล่นกับแม่ดาพอเล่นไปเล่นมาเล่นได้สักพักหนึ่งคิดถึงแม่
ไม่ ถ้าเบ๊ะไปกกอกเขาจะไม่ได้เป็นแบบ
กลับพากลับไปหาแม่เปรี้ยวหน่อยพากลับไปหาแม่เปรี้ยว
เออ เขาจะ เบ๊ะ อะไร
ทุกคนทุกคนมีคุณค่าหมด
เออ
ก็อาจจะรอดู
เอาทำยังไงดีหนูปวดท้อง
<chuckles>
เด็กๆอาจ
หืมปวดท้องอีกบ่ลูก
อ่ะ
ทำยังไงดีไหนไหนมาตรวจดิ
อุ้ยรีบเกินไปหรือเปล่า
ไหนท้องมีอะไรเฮ้ยเฮ้ยท้อง
อืม
ตรวจ
มีอะไรอยู่ด้วยน่ะ
ปังปังปัง
เฮ้ยท้องมีอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะอ้อนหรือเปล่าอ้อนหรือเปล่านี่มีอะไรทางในหรือเปล่านี่
ท้องมีอะไรวะ
เขาบอกเบ๊ว่าหนูปวดท้องหนูปวดท้อง
ไหนไหนตรวจดิหมอตรวจดิ ตรวจดิดิ โอ้ท้องเป็นอะไร
อืม ไม่อยากไปไม่อยากไปอักดูอาการแล้วดูอาการแล้ว
ไหนให้คุณหมอตรวจไหม อืม ให้พี่แตนตรวจให้ไหมให้ตรวจยังไง
ดูอาการแล้วดูอาการแล้ว ดูอาการแล้วไม่อยากไปไม่อยากไป
ต้องนิ่งๆเวลาปวดท้องต้องนิ่งๆเนี่ยมันก็หายป้าเคยใช้วิธีการนี้บ่อย
นิ่งๆเหรอ
นิ่งๆ
เพราะว่าป้าก็ปวดท้องบ่อยว่ะ
เราไปฉุกเฉินต้องนิ่ง
อุ้ยมาแล้วเอาไม่ใช่
ยอดมากเลย
โอ้
โอ้มาแล้วจนได้เลย
โอ้นึกว่าแต่มาแล้วก็ตกใจเลย
ใช่ ไม่ใช่
แอนถ้าไม่บอกใครจะมาชงกาแฟให้ล่ะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เลยโอ้โหไม่ใช่เลย
แค่เรื่องผู้ใหญ่โกหก
<laughs>
ทำให้ตื่นเต้นตลอด
ไปยืนกันเมื่อไปอยู่ตรงร่มไปลงมาร้อนไป
อ่ามาอยู่ตรงร่มค่ะมาอยู่ตรงร่มค่ะ
มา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 อยู่โฮมมาอยู่โฮมลูก
ร้อนมาร้อน
อืม
ว้า โอ้ ย่าน้ำไปไหนแล้ว ย่าดอกน้ำมันไปไหนหม
อืม
โอ้โห
ดแล้ว
พี่หวังสวัสดีค่ะคุณหวัง
เขียวขจีเลย
ตรงนู้นแล้วลูกโอ้
นะคะ
ถ้าเป็น
ยอดคูณสวยจังเลย
ถ้าเป็นต้นขี้เหล็กเนาะเก็บไปแกงแล้วนี่
อืม หลานปวดท้องที่โรงเรียนให้บอกครู
เออเด็ดไปแกงแล้วปะดาบอกเอาไปลวกจิ้มแจ่วแล้วมันบอก
มีนเวลาหนูปวดท้องบอกคุณครูนะลูกนะ
เก็บไปแกงแล้วทีเอ๋ย
รู้ไหมคะ ไปบอกคุณครูนะว่ามินปวดท้องค่ะครูก็จะเอายาแก้ปวดท้องให้แค่กินเนาะ
โอเคไหมลูก โอเคไหม
โอเคไหม โอเค จ้ะเวลาปวดอะไรก็บอกครูนะลูกนะ
ปวดท้องกินข้าว
กินแล้วเช้านี้กินแล้วข้าวต้มเยอะเลย
อู้ยกินข้าวได้เยอะเลยวันเนี้ย
เช้ากินข้าวต้มเยอะเลย
ข้าวต้มวันเนี้ย วันนี้มินน้อยกินข้าวต้มได้เยอะเลย
อืม
เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
เอ่อต้มต้มต้ม
คุณ
บาทค่ะ
ปาพรนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณภาษาอังกฤษให้หัวใจมา
ไม่เขาก็จะเป็นอาการอย่างนี้แหละว่าเพราะว่า
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจมานะคะคุณหนูเพลินคนบึงนะคะ
เบะเขามาส่ง
สามศูนย์ศูนย์นะ
อ้าวไม่ใช่รถใหญ่เล
ใช
ตอนเช่้ามิน
ย
รถขนดิน
น้อย
เชงเงอเลยเชงเงอ
ไม่งอแงเลยวันนี้เก่งมากๆเห็นไหม
คุณการที่สวัสดีค่ะ
อืมมินน้อยเก่ง
อ้าว
มินน้อยเก่งอยู่แล้วค่ะ
คุณหนูเพลินริมบึงบอกว่า มินน้อยน่ารัก
โอ้หายแล้ว
เออ
มาก
ตรงหัวเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะ
เลยวันนี้นะคะ
ตรงหัวแล้ว
ลุงเสือไม่อยู่ไม่มีคนคุย
หายแล้ว
เออเหรอน้องแอดมิน
มาแล้วคันนี้แน่นอน
อ้า
อ้าวมาแล
วอันนี้ของจริง
้วมาแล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 ้ว
ไปได้ไหมอุ้นมุ
มาแล้วมา
มาแล
เอาพี่แอนถือให้หน่อ้
แล้วมาแล้วมาแล้ว
วนะคะ
ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยน่ะน่ะน่ะ
โอเคหนู
อ่าบ๊ายบายลูก
นี่นะ
ไปรอตรงนู้นนะคะ
บาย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  มาแล้วค่ะ
มินน้อยก่อนไปทำภารกิจนะคะ
อืมไปแล้ว
มินน้อยนะคะ
ไม่คือเขาเขาจะใจแบบ ถ้าแม่พี แม่พีกลับกลัวกลับมาแล้วไม่เจอแม่พีไง
อืม
อ่าคือใจเขาจะคิดอย่างนั้นนะ
เขากลัวใจใจกลัวว่าเบ๊ะจะกลับบ้านกกอก
ใช่
กลัวว่ากลับมาแล้วไม่เจอ
อืมนี่คือตอนที่ขึ้นรถ บายบายค่ะ นะถ้าขึ้นรถปุ๊บเขาก็จะไม่ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามีเพื่อน
เราก็
อ่ะ
วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยเนาะอืม
จ้ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ